สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับทิว ทรัคพาร์ทนะ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูรถแพป้อมทีนะครับบอยชาร์ก มาสี่คันนะครับ วันนี้เห็นว่าไปรับซีรีส์เจ็ดใหม่ออกจากอู่สิบสองล้อนะครับ ผมต้องกางร่มนะครับ เพราะว่าฝนมันตก เนี่ยฮะ รถเขาเยอะจริงๆนะ รถแกเยอะจริงๆนะ เมื่อกี้พี่คนขับบอกว่าหกล้อ หกล้อกลางมีอยู่หกคันนะครับ แล้วก็วิกเตอร์สองแล้วก็สิบสองล้อคันหนึ่ง อันนี้มีตามมาอีกไหมเนี่ยพี่ มีตามมาอีกไหมเนี่ย มีรถตามมาอีกไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วใช่ไหม
มีแต่ไปอยู่ที่ระนอง
อ๋อ อ๋อ ยังไม่ได้ขึ้นมา บอยชาร์ก รถเยอะนะ รถพี่แกเยอะจริงๆ เนี่ยคันนี้อ่ะสีซีดแล้วนะ พี่แกบอกว่าจะไปทำใหม่เนี่ย เนี่ยเป็นสีเดิมมันนะครับ แต่สีมันลอก เป็นรถใส่อาหารทะเลนะครับ กระบะของอู่ไหนเนี่ย กระบะกระบะ มีชื่ออู่บอกไหม กระบะก็เป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะครับ แทบจะทั้งหมดเลยนะ เป็นอลูมิเนียมนะครับ เนี่ยฮะ นี่ก็เป็นรถฮีโน่วิกเตอร์ เป็นรถตู้ปลานะครับ นี่เป็นซีรีส์เจ็ดสิบสองล้อนะครับ เนี่ยฮะ รถใหม่ๆเลยนะครับ เพิ่งได้มาจากอู่เลย ยางยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับเนี่ย ยางยังใหม่ๆอยู่เลย เนี่ยฮะ อ่า เพิ่งออกจากอู่มาเลยนะครับคันนี้ ออกมาวันฝนตกด้วย <laughs> เดี๋ยวพี่แกจะไปกันแล้วนะครับ สี่คัน สี่คัน อ่า นี่ยังไม่ได้ใส่แต่ลมนะ ฮะ วิกเตอร์ แต่โคตรดังเลยอะคันนี้ ไปกันหมดเลยนะครับสี่คัน ไว้มาทักพาร์ทประจำนะครับ พี่แก ที่คันฮีโน่คันที่สามนะครับ แกแวะมาที่ทักพาร์ทประจำเลย วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับทุกท่าน ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ